สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มผู้ติดตามนะคะ Instagram โดยเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา พิมพ์ค้นหาว่า เค เอ็ม Social ตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็คลิกลิงก์แรกเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอนะคะ ก็สามารถจะแตะลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ เมื่อเข้ามาแล้วสำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีบัญชีก็สามารถที่จะสมัครตามขั้นตอนนี้ได้เลย มาที่สมัครใช้งาน ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนะคะ ชื่อผู้ใช้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google กันเลยนะคะ เนื่องจากเรามีบัญชีอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ตรงหน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้นะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามเอ่อ ไอ จี ก็เลือกหา ไอ จี เลย เป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ อ่าจากนั้นให้เลือกบริการที่ต้องการได้เลยค่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ กลับไป copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok เอ้ย โปรไฟล์ ไอ จี ของเรานะคะ ก็คืออันนี้ copy ได้เลย นำมาวางค่ะ เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยที่ สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ค่าใช้จ่ายที่ สิบสาม บาทนะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆมาให้แบบนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะ มาที่เติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปได้เลย เพียงแค่กดยอดเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็กดส่งได้เลย กดจ่ายได้เลยนะคะ จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นให้สแกน แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือคริปโตนะคะ หรือเหรียญ Bitcoin นะคะ สำหรับใครที่ใช้ในเหรียญ Bitcoin นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานอันนี้ได้เลยนะ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะคะ บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์มีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram Telegram แล้วก็ Twitter นะคะ แล้วก็มีเทรดด้วยนะคะ ก็จะมีให้เลือกแบบมากมายเลยนะคะ มีบริการหลากหลายแพลตฟอร์มเลย เพื่อนๆสามารถดูราคาตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่คำว่าดู แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะ และสำหรับใครที่ต้องการจะเช็คประวัติการสั่งซื้อของตนเอง ก็มาที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลย ตรงประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์นะคะ แจ้งให้นะคะ แล้วก็สถานะออเดอร์นะคะ เขาก็จะแจ้งให้หมดเลยนะคะ อ่ะ และสำหรับออเดอร์ไหนที่มีการยกเลิกนะคะ ก็จะมีการ refund คืนเงินนะคะ ตรงนี้ได้เลย สามารถเช็คได้นะ ว่ามียอดว่ามีออเดอร์ไหนที่มีการยกเลิกแล้วนะคะ แล้วก็มีการคืนเงินเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะแจ้งให้ตรงนี้เลยนะคะ และยอดที่เราได้คืนนะคะ ก็จะเด้งเข้าสู่ตรงนี้ของเราทันทีเลยนะ สำหรับใครที่ต้องการจะติดต่อแอดมินให้มาที่ตรงที่ติดต่อแอดมินนะคะ ช่องทางนี้จะเป็นการส่งตัวติดต่อพูดคุยกับแอดมินโดยตรงนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับ ห้าถึงสิบ นาทีนะ ต่อมา Affiliate นะคะ หรือการแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนมีความสนใจเข้ามาใช้งาน โดยการเติมเงินเข้ามาใช้งานแล้วคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะ อ่ะและนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ลองเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์มาให้นะอ่ะเดี๋ยวเราขอกลับไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้ผู้ติดตามผู้ติดตาม ไอ จี เราเป็นอย่างไรบ้างนะ กลับมาที่ ไอ จี ของเรา ผู้ติดตามตอนนี้อยู่ที่หนึ่งคนนะคะ ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะ อ่ะยอดของเรายังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ยอดของเราขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรารอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ยอดของเราก็เพิ่มมาเป็น สิบห้า คนแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรารอไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็น่าจะครบตามที่เราต้องการแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ